สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เรายังไม่ได้เปิดการเรียนการสอนตามปกตินะครับ คุณครูไม้ก็เลยจะสอนแบบออนไลน์นะครับนักเรียนช่วงนี้เราต้องดูแลสุขภาพของนักเรียนให้ดีนะครับ ได้ร่างกายได้แข็งแรงแล้วก็ปลอดจากโรค ต่างๆที่จะเข้ามานะครับ ในคลิปนี้นะครับครูจะสอนเรื่องเกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้านนะครับ ที่นักเรียนควรรู้นะครับ เพราะว่าเวลาเกิดโรค พื้นฐานนะครับ เบื้องต้นนักเรียนก็สามารถที่จะนำยามาใช้ ได้นะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ผู้ปกครองอาจจะไปทำงานช่วงที่เราอยู่บ้านนะครับ นักเรียนก็ควรที่จะได้รู้เกี่ยวกับ ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้านนะครับ
อืม
ยาสามัญประจำบ้านคือยาที่กระทรวงสาธารณสุขได้พิจารณาเอาไว้ว่าเป็นยาที่เหมาะสมที่ประชาชน จะซื้อมาใช้ประจำบ้านของตนเอง และเพื่อใช้ในการดูแลตนเองจากอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ เช่น ไอ ปวดศีรษะ ถูกน้ำร้อนลวก ท้องอืด ที่จะเกิดขึ้นโดยทั่วไปในชีวิตประจำวัน ยาสามัญประจำบ้านเป็นยาที่มีความปลอดภัยสูง หากได้รับการใช้งานที่ถูกต้องก็จะไม่มีอันตรายใดๆ ยาสามัญประจำบ้านมีสองประเภท คือ หนึ่ง ยาใช้ภายนอก เป็นยาที่ใช้ภายนอกร่างกาย ใช้กับผิวหนัง หู ตา จมูก ห้ามนำไปรับประทาน เช่นยาล้างตา คาลาไมน์ เบตาดีน แซมบัค น้ำเกลือล้างแผล สอง ยาใช้ภายใน คือยาใช้สำหรับรับประทานเมื่อมีการเจ็บป่วย มีทั้งชนิดเม็ด ชนิดน้ำ และชนิดผง เช่นยาธาตุน้ำแดง ยาพาราเซตามอล ผงน้ำตาลเกลือแร่ ยาระบายมะขามแขก การเก็บรักษายาสามัญประจำบ้านที่ถูกต้อง หนึ่ง ควรแยกประเภทยาต่างๆอย่างชัดเจน ชนิดไหนที่เป็นยาใช้ภายนอก ชนิดไหนเป็นยาใช้ภายใน สอง ยาต้องมีฉลากชัดเจน ไม่จางไม่ขาดหาย สาม เก็บยาให้พ้นมือเด็ก สี่ เก็บยาไว้ในที่ไม่โดนแสงแดด หรือความร้อน ฉลากยาสามัญประจำบ้านจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ชื่อยา สอง วันผลิต วันหมดอายุ สาม ข้อห้าม คำเตือน สี่ เลขทะเบียนกำกับยา ห้า ชื่อที่ตั้งผู้ผลิตยาชนิดนั้น หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้านนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับนำความรู้ไปใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับ ในการที่จะใช้ยานะครับ เพื่อให้ นักเรียนปลอดภัยจากการใช้ยา ไม่ว่าจะเป็นยาภายในและภายนอกนะครับ หลังจากนี้ครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนำมาส่งตามที่ครูได้ กำหนดในรายกลุ่มของนักเรียนนะครับ แล้วก็ให้ส่งตามเวลานะครับ ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับ ที่เข้ามาเรียนใน คลิปนี้นะครับ ออนไลน์ช่วงโควิดนี้นะครับ